ยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำวันที่ 29 พฤศจิกายน 2556 นะคะ ตลาดหุ้นไทยวันนี้เราก็ยังมองว่าน่าจะยังคงลักษณะการเทรดแบบแกว่งตัวในกรอบแคบอยู่นะคะ อาจจะเทรดทั้งในแดนบวกแดนลบ แต่เราก็ยังมองว่าน่าจะอิงทางลงได้มากกว่านะคะ เพราะว่าถ้าจะมองหาปัจจัยในเชิงบวกที่ดูโดดเด่นในช่วงนี้อาจจะดูค่อนข้างที่จะน้อยนะคะ ในขณะที่เรามีประเด็นทางด้านการเมืองให้กังวลกันอยู่ตลอดนะคะ ในระหว่างนี้ก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่ได้มีความคืบหน้ามากนะคะสำหรับประเด็นการเมืองภายในของเรานะคะ ถึงแม้ว่าเมื่อวานนายกรัฐมนตรีจะออกมาแถลงข่าว ว่าพร้อมที่จะมีการเจรจานะคะ แต่ว่าทางแกนนำกลุ่มของกลุ่มที่ต่อต้านรัฐบาลก็ประกาศค่อนข้างชัดเจนนะคะ ว่าจะไม่มีการเจรจาใดๆเกิดขึ้นทั้งสิ้นนะคะ พร้อมทั้งระบุว่า จะทำการปิดเกมให้ได้ภายใน 1-2 วันนี้นะคะ แล้วก็ในคืนวันนี้จะมีการ ประกาศตัวแผนปฏิบัติการใหญ่ในคืนวันนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็คิดว่าปัจจัยทางด้านการเมืองยังคงกดดันตลาดอยู่โดยตลอดนะคะ ซึ่ง ความยืดเยื้อของสถานการณ์เนี่ยก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อตัวสถานการณ์ต่อตัวภาคการท่องเที่ยวนะคะ อย่างล่าสุดเนี่ยมี 32 ประเทศนะคะ
พี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
ที่ได้ออกมาประกาศเตือนการท่องเที่ยวมาการเดินทางมายังประเทศไทยนะคะบอกถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วเนี่ยก็มองว่าผลกระทบต่อภาคการท่องเที่ยวในไตรมาสนี้อาจจะล่วงเลยไปจนถึงไตรมาสหน้าก็ได้นะคะ
ไหน อะไรเปิด สถานที่ ที่เขาอยู่
เพราะฉะนั้นก็อาจจะเริ่มส่งผลมากต่อระบบเศรษฐกิจมากขึ้นถ้าสถานการณ์ยังคงยืดเยื้อออกไปนะคะ ในขณะที่ตัวค่าเงินบาทเองเนี่ยก็อ่อนค่าลงมาเป็นลำดับนะคะ ก็ยังคงเทรดเหนือระดับ 32 บาทต่อดอลลาร์อยู่นะคะ ในแง่ของ flow ของต่างชาติก็อิงทางด้านขายต่อเนื่องนะคะ แต่ว่าเมื่อวานเป็นวันแรกที่ดูปริมาณการซื้อขายที่ดูปรับตัวลดน้อยลงอย่างมีนัยยะนะคะ เหลือเพียงแค่ 300 กว่าล้านนะคะ มองกรอบเทรดวันนี้เนี่ยน่าจะยังคงเทรดในกรอบ 1340 1380 อยู่นะคะ คิดว่าตลาดคงไปไหนไม่ได้ไกล แล้วก็นักลงทุนยังคงกังวลกับภาพทางด้านการเมือง แล้วก็คงต้องคอยจับตาดูอย่างใกล้ชิดต่อไปนะคะ พอร์ตระยะสั้นนะคะ ก็ยังคงไว้ทั้ง 4 ตัวนะคะ SVI AUCT JMT แล้วก็ตัว LPN นะคะ ในกลุ่มหุ้นเด่นมีประเด็นนะคะ วันนี้เรานำเสนอหุ้นเข้ามา 3 ตัวนะคะ พร้อมกับตัวเดิมที่เราเสนอเข้าไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานคือตัว VGI ที่ยังซื้อไม่ได้นะคะ วันนี้ขอกลับเข้ามาสู้อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับตัว VGI ราคาเข้าซื้อก็ ขยับมาเป็น 11.80 บาทนะคะ รอทำกำไร 12.30 บาท ตัดขาดทุนที่ 11.20 บาทนะคะตัวที่ 2 ที่แนะนำเข้ามานะคะ คือตัว BGH นะคะ ตัวนี้เนี่ยมองว่าราคาหุ้นได้ปรับตัวลงมาต่อเนื่องในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ จนสามารถเริ่มสร้างฐานได้นะคะ เราก็มองว่าน่าจะมีโอกาสวิ่งเข้าหาเส้น EMA 75 วันแถว 136 บาทได้นะคะ ในแง่ของพื้นฐานเองเนี่ยในปี 56 เนี่ยจะ มีการลงทุนในการขยายกิจการค่อนข้างมากนะคะทำให้ต้นทุนเพิ่มขึ้น แต่คาดว่าในปี 57 เนี่ยเงินลงทุนจะลดลงนะคะทำให้ margin ขยับดีขึ้นนะคะ คาดกำไรในปี 57 อยู่ที่ประมาณ 7,000 ล้านบาทนะคะ เติบโตราว 15-16% year on year นะคะ จุดเข้าซื้อให้ที่ 129.5 นะคะ รอทำกำไร 136 แล้วก็ตัดขาดทุนที่ 125.5 นะคะ ตัวที่ 3 ที่แนะนำเข้ามาคือ KCE นะคะ แนวโน้มการดำเนินงานปี 57 เนี่ยคาดว่าโตต่อเนื่องนะคะ จากลูกค้าใหม่ที่จะทยอยผลิตมากขึ้นนะคะ ในขณะที่การดำเนินงานของ KCE Tech เนี่ยยังดีต่อเนื่องจากการใช้กำลังการผลิตเพิ่มขึ้นนะคะ ราคาหุ้นถูกสุดในกลุ่มเทรดบน PE เพียงแค่ 8 เท่านะคะ ไม่สะท้อนการเติบโตของผลการดำเนินงานนะคะ จุดเข้าซื้อให้ที่ 18.50 บาท รอทำกำไร 19.40 บาท ตัดขาดทุนที่ 17.90 บาทนะคะ อีกตัวหนึ่งที่แนะนำเข้ามานะคะ คือโรงพยาบาลจุฬารัตน์นะคะ CHG นะคะ ตัวนี้แนะนำเข้าซื้ออีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ตั้งราคาต่ำไปเมื่อครั้งก่อนนะคะ ยังมอง CHG เป็นหุ้นที่ควรเข้าลงทุนนะคะ จากผลประกอบการที่ค่อนข้างดี แล้วก็คาดการณ์การเติบโตที่สูงต่อเนื่องในปี 57 นะคะ 9 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีกำไรเติบโตโดดเด่น 306.96 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 64.56% year on year นะคะ โดยเพิ่มจากลูกค้าทั่วไป แล้วก็ลูกค้าโครงการสวัสดิการภาครัฐนะคะ แล้วก็เปิดศูนย์เฉพาะทางโรคหัวใจแล้วก็มะเร็งนะคะ เพิ่มปริมาณผู้ป่วยมากขึ้น อัตรากำไรเนี่ยจึงเพิ่มขึ้นเป็น 35.12% จาก 31.08% ในช่วง 9 เดือนเมื่อปีก่อนนะคะ คาดว่า CHG เนี่ยมีโอกาสที่จะเข้าไปซื้อขายในเซ็ต1เซ็ต100นะคะ ซึ่งจะทราบผลกันประมาณกลางเดือนธันวาคมนี้นะคะ นอกจากนี้แล้ว CHG ก็เป็นหนึ่งในหุ้นที่ติดอยู่ใน MSCI Global Small Cap ด้วยนะคะ ให้เข้าซื้อที่ราคา ATO เลยนะคะ รอทำกำไรที่ 10.60 บาท ตัดขาดทุนที่ 9.70 บาทนะคะ ส่วนตัวอื่นที่อยู่ในกลุ่มหุ้นเด่นมีประเด็นนะคะ เมื่อวานตัวเดลต้าที่เรานำเสนอเข้ามายังซื้อไม่ได้นะคะ ราคาขยับขึ้นไปก่อนนะคะ ก็ขยับออกไปก่อนนะคะ ส่วนตัวอื่นยังคงถือต่อก็คือตัว LPN Siri ไทยคม AUCT แล้วก็ตัว MK Restaurant นะคะ ปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์